สวัสดีครับ เช้าวันทำงาน จะพามาชมวิธีตัดหน่อไม้นะครับ ดูเซียนหลิวจากเดชอุดม คนอุบลราชธานี พูดแล้วพูดแล้วเซียนขนาด นี่ครับพี่น้องเบิ่งหน่อไม้ฝรั่งกำลังออก แห้งฮ้อนแห้งออก เฮ็ดปูวันเสาร์ครับ นี่ครับตัดแล้วจะ นี่แหละครับมันก็จะมีเครื่องตัด มีเครื่องตัดนะครับ ตัดตีนมันออกแต่งตีนมัน นี่เบิ่ง อืม เซียนหลิวเพิ่น พูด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 นอนหนึ่งตัดไหม นี่ตัดตัด อือ แล้วจะเป็นคนบอกให้ดอกตัวใดมันพอตัดบ่ตัด <laughs> นี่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 อือ นั่นละ เยี่ยมตบตบ นี่นี่นอนหนึ่งนี่นี่ตัดไหม นี่นี่นี่ เออ มาเลย เดี๋ยวจะเป็นคนเบิ้งให้ดอก นี่ครับนอนพอเอาแล้วยาวแล้ว พาพี่น้องมาชม วิธีตัดหน่อไม้ฝรั่งบ้านเพิ่น พอไปปลูกอยู่บ้านเนาะอยู่ จักไร่จักสองไร่ เซียนเซียน จากตราด นะครับพี่น้อง เฮ็ดปูวันเสาร์ครับ แรงงานไทยในอิสราเอล คุณปลานั่นสิได้ตัดช่วงเดือนกรกฎาคมปลานะ กำลังเพิ่นปั้นถิ่มมันกำลังงอกใหม่ เบิ่ง นี่งอสิพอเอาแล้ว นะครับยังฮ้อนยังออกครับหน่อไม้ฝรั่ง แล้วสิปั้นต้นมันถิ่มกันแล้วมันก็สิออกหน่อครับแล้วก็มาตัด ทำงานวันเสาร์ครับ ชั่วโมงกับสี่สิบแปดเช็ค ที่เป็นเงินไทยชั่วโมงกับสี่ร้อยแปดสิบ บรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเพิ่ง เพื่อจะได้เงินเขา บ่ใช่เรื่องง่ายเด้อพี่ ยาออกหลากพี่เด้อเบิ่ง อืม ผู้ใดอยากก็มาเอาเด้อ อยู่ฟากเหนือโบราณ ให้ฟรีครับ ให้ฟรี ผู้ใดอยากก็มาแวะเอาได้ อืม นี่ครับรถก็ขับคนหนึ่งไหลไปเรื่อย นี่แหละเซียนหลิว เมาข้างก็เมา ย่างก็สิล้มก้มก็สิหากบาดนี่ สู้ๆเอา ได้ลูกเมียหลายอะนะ นี่ครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณครับ